น้องนี่นะ
อืม
แม่เจ้านี่ Guten Morgen นะ
เจ้า
บ่ายกับ Guten Tag
อืม
แล้วก็แรงก็เป็น Guten Abend
เนี่ยพี่โอจะกินกาแฟก่อน
เจ้า กาแฟ
เจ้าเอาก่อน
จะยังคือปีกอะ
เจ้าจะน้องชงเหอะ
เอา
เอาเดี๋ยวก่อน พี่โอจะเอากาแฟสดหรือกาแฟชง
กาแฟสดมีกะ
กาแฟสดหมอหมี
แล้วน้องถามนี่อย่างถามเพื่อ
ถามเผื่อบ้างนะกะ
มีแต่กาแฟชงไปชงมาฮื้อปี้เลย
เจ้า เจ้า
อย่างที่เก่านั่นเนาะ
เอากาแฟนี่เอากี่ช้อนดีพี่
อย่างที่เก่ากูเตื้อนะกา
ก็ขี้เกากูเตื้อน้องจะฮู้ได้อย่างไรบางวันก็นักบางวันก็น้อยอ่ะ
เออ ใส่กาแฟสองช้อนอ่ะ
สองช้อนเนาะ
เจ้า
เจ้า น้ำตาลเนี่ยเอาเป็นน้ำตาลออร์แกนิกหรือว่าน้ำตาลทราย
เอาน้ำตาลเนี่ยก็ใส่มันเตอร์หวานเหมือนกันสองช้อนเหมือนกันน้ำตาลนะ
สองช้อนเนาะน้อยหรือนักปี
เจ้า ก็สองช้อนอ่ะน้อง
พูนพูนหรือบ่พูนอ่ะสองช้อนน่ะ
อ่ะ เอาแล้วแต่น้องเปิงใจอันพี่จะไม่ได้กินเนาะ
เอาแต่น้องเปิงใจ
โอเคสองช้อนเนาะโอเค
โอเค คอฟฟี่เมทใส่กว่าปี
มีกะคอฟฟี่เมน
ก็มี
สองช้อนเหมือนกัน
สองช้อนนักหรือน้อยอ่ะ
ช้อนเนี่ยเต้าช้อนน้องเนี่ย
วัดมาเลยเนาะ
ควัดมาเลยเจ้าสองช้อน
แล้วก็อัน
กาแฟสองช้อน คอฟฟี่เมดสองช้อนน้ำตาลแล้วแต่คุณน้องจะกรุณาจะใส่น้ำตาลก็ได้สองช้อน
นมข้นปี้จะใส่ก่อน
นมข้น
เจ้า
บะใส่เจ้าบะใส่
มาใส่มันจะบัดลำนะน้องจะใส่เนาะ ใส่หยังน้องจะใส่
เออถ้ามึงใครใส่มึงจะมาถามกูเนี่ยอย่างถ้ามึงจะใส่มึงใส่มาเลยมันหอมจะกินโอเค
เออมันลำเออใส่น้องจะใส่
อยากกินกาแฟไปเอามาเลย
แล้วปี่อันจะเอาน้ำฮ้อนนี่ฮ้อน นักหรือฮ้อนน้อยหรือฮ้อนปานกลาง
น้องเรื่องมากเนอะพี่บักกินละอันน่ะ
มากินมาได้พี่โอน้องต้มน้ำเดือดแล้วโบ๊ะโบ๊ะขนาดต้องกิน
กระต้มกระล่าไปห้ากะ
เออมาได้ต้องกิน
บักกินแล้วน้อง
ต้องกิน
อ่ะถ้ากินมึงก็ไปชงมา ฮ้อนตอนใดกระจ้างมันกูไปฮ้อนล่ำลวกปากกูบอก
กินไปฮะกะ
น้องอย่ามาถามนักถามควักถามย่อยกับเพิ่นบอกว่าอย่างกูเตื้อ
พี่โอ อย่างกูเตือของปีถ้าน้องชงมาแล้วปีบอกเปิงใจปีก็มาเดือดให้น้องแหมอันนี้หวานไปอันนี้จางไปน้ำฮ้อนไปกาแฟเข้มไปอ่ะน้องรำคาญตัวเจ็บตัน
ตัวใจบตันกะตะกี้น้องถามพี่ว่าเอากาแฟก่อแล้วน้องจะไปถามได้อย่างกาแฟสดก็ว่ากาแฟชงในเมื่อมันมีอย่างเดียวอ่ะ
ก็แถมเพื่อไว้
เพื่อไว้จะเอาไปซื้ออีก
บ่ซื้อลูก
หามาซื้อแล้วน้องถามเพื่อ
ถามบ่ได้
แล้วใครเป็นคนกิน
ปี่กิน
แล้วใครเป็นคนชง
น้องชง
ก็ต้องตามใจคนกินกะ
จะอั้นก็ตามใจน้องน้องจะชงอย่างไรก็เรื่องของน้อง
เออต้องตามใจคนกิน
ตามใจน้องนี่
ตามใจคนกินกะ
ตามใจน้องนี่น้องจะชง
ตามใจคนกิน
ตามใจน้องนี่
กูเป็นคนกินไม่ใช่มึงกินมาตามใจกูกะ
เรื่องของน้องน้องชงแต่ก็เรื่องของน้อง
ก็ตามใจคนกิน กูเป็นคนกิน
น้องจะชงอย่างไรก็เรื่องของน้อง
เออกูไปชงคนเดียวก็ได้อันน่ะ
มาเอาน้องจะชง
ฮะกูต้องชงคนเดียวก็ได้เออ
น้องจะชง
กูเป็นคนกิน
เออบอกว่าลำบ่ลำบอกว่าถึงจะชงให้กินนะ
กูเป็นคนกินเหรอ
เออบอกหู
เฮ้ยอีน้อยอีด้าลิง